ต้องมาดูครับว่าจอร์จโกรฟครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ส่วนประสบการณ์แน่นอนว่าอยู่ที่เบคแฮมครับ แต่ความหลากหลายและความใหญ่ของจอร์จโกรฟนี่แหละครับจะสร้างปัญหาให้กับเบคแฮมครับ
วันนี้ถือว่าเจอโจทย์ใหญ่โจทย์หนักอีกครั้งหนึ่งนะครับเบคแฮม จุดเด่นของเบคแฮมอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถการ์ดได้ทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ นี่ครับเปลี่ยนเป็นมวยซ้ายอีกแล้ว วันนี้ไว้หนวดนะครับเพิ่มความน่าเกรงขามนะครับจอร์จโกฟโอ้โหแข้งขวาไปเลยครับเบคแฮม
ครับวงอุ้ยมีศอกมาแจมครับเบคแฮมครับ แหม่เริ่มต่อยยิ่งต่อยยิ่งเก่งยิ่งครบเครื่องขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะแข้งนะครับโอ้หนักมากครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
หลุดครับเจอบัตรของเบคแฮม
นี่ครับ
แห่มาแบบนิ่งๆครับ
อ่าสวนทางกับบุคลิกของเจ้าตัวนะครับบนเวทีนี่ หน้าตาขมึงทึงครับ
โอ้โหเข่าครับแลกคนละเข่าคนละที
แหม่ ขยับก็ผวาแล้วครับจอร์จโกรฟอ่ะวันนี้ชวนเล่นวงในครับเบคแฮม โอ้ยปักศอกครับ
แตกหรือยังแหกหรือยังครับยังครับไม่มีอะไรครับ หน้ายังใส่กิ๊กครับจอร์จโกรฟ จะเตะขวายังไม่มีจังหวะหวดเป็นซ้ายดีกว่า แหขยับจะออกยังไม่ออกนะครับจอร์จโกรฟ โอ้เริ่มหายใจแรงครับ ต่อยลำตัว เบคแฮมเห็นแล้วครับอาการของจอร์จโกรฟครับเริ่มจะขยับเร็วแล้ว
นิ่งมากครับเบคแฮมครับ มาดูครับ
โอ้โห
โอ้สมาธิกับการต่อยนี่สูงมากครับเนี่ยครับ มองหน้าหลอกครับ โอ้ยศอก ปลายหน้าครับ แม่นี่ตอนนั้นนี่เป็นการต่อยในรูปแบบมวยรอบครับค่อนข้างซีเรียสและจริงจังครับสำหรับเบคแฮมเคนครับหรือเจ้าเคนครับ ไม่มีรอยยิ้มเลยครับ ก็เลยยังดูเครียดๆครับเพื่อที่จะผ่านรอบแรกไปก่อนครับ ไม่เล่นเลยครับเบคแฮมวันนี้ครับดูครับเดิน ตีหน้ายาเข้าขู่ <laughs> กะหวดเอาตายเลยครับ
หาจังหวะครับแหมเตะเข้าไปที่พับใน ไม่สะดุ้งไม่สะเทือนครับเบคแฮม
นี่ครับแข้งขวาของเบคแฮมครับ แข้งขวาเข้าไปอีกทีครับโอ้แกย้ำไปที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายของจอชนั่นแหละครับ แล้วมันก็เปิดจริงๆครับซ้ายกับขวาครับ
เปิดมาหน้าเตะเลยครับแหมเบคแฮมก็เตะเอาเตะเอา
เห็นเป็นฟรีคิกหรือเปล่าครับ อ่ะดูครับง้างง้างแหม <laughs> พอง้างปุ๊บนี่จอร์จแกขยับหนีเลยครับ
ยังติดบ้างครับลูกเตะของจอร์จโกรฟ พยายามมุดเข้าวงในครับไปลุ้นวงในครับจอร์จโกรฟ
โอ้ยโดนศอกอีกครับข้างบน โอ้โห แม่หน้าตานี่ เครียดครับจอช ยังไงดีครับ
ยังเจาะไม่เข้าเลยครับจอร์จโกรฟครับยังไม่สามารถออกอาวุธแบบเป็นน้ำเป็นเนื้อได้ครับ แม่บวกศอกกันประกบในตี
ดูทักษะการไล่แขนของเบคแฮมครับ จากตอนช่วงแรกครับจอร์จโกรฟดูจะได้เปรียบครับแต่ค่อยๆสอดแขนเข้าในได้ครับโอ้โห กลายเป็นเสียเปรียบเลยครับจอร์จ้
โอ ยเจอหมัดซ้ายครับระวังครับเบคแฮม
นี่ครับตี
โอ้ยโอ้โหยื
อ ม แล้วก็
โอ้โห
ดูไล่แขนนะครับดูครับดูครับ สอดแขนเข้าใน โอ้ต้องตั้งกำแพงบังครับจอร์จ
อิ่มไม่อิ่มครับจอร์จโกรฟ ตอนนี้ครับเครื่องติดเลยครับเบคแฮมอะไรก็ ยังไม่อยู่ครับ
นี่ โอ้โหสับศอกอีกครับ หมัดจิ้มหมัดขวาตีขวางหน้าตีโอ
โอ้โห้
ย
ตีเข้าหน้าครับลูกนี้แจ็คพอตแตกครับ แต่
แตกหรือเปล่าครับ
แต่ว่ายังไม่เป็นไรครับ แหมน่าจะมีผมมาบังไว้นะครับ
โอ้โหโดนหนักจริงครับจอช
รัดใต้ปีกนะครับกรรมการแยกออกมา
โหมองพี่เลี้ยงเลยครับจะเอายังไงดีครับ
แหมตอนนี้เอาอะไรยังไงก็ไม่น่าจะดีเลยครับเจอแข้งของเบคแฮมเจอเข่าไปหลายชุดครับ ยังมาเจอสิครับแหมลูกนี้ครับผลัก
แกไม่สนใจเลยครับ นี่ครับ
เบคแฮมบอกว่าเครื่องมันติดแล้วครับมันดับยากซะแล้วตอนนี้
แต่หลุดโดนนี่ครับโอ้โห
อาวุธนี้ดูเบาลงเยอะเลยนะครับจอร์จโกรฟ
โอ้แล้วไม่มีถอยเลยนะครับเบคแฮมไฟนี้ครับ ประเภทเดินหน้าฆ่าเตะครับ ลัด
มาเกาะวงในครับ
โอ้ยอาศัยน้ำหนักตัวครับขย่มเข้าใส่ครับ
จะเข้ายังไงดีครับจอร์จโกรฟเข้าไปก็โดนตลอดครับวงนอกก็โดนเข้าในก็โดน
แล้วจังหวะของจอชโกรฟเนี่ยครับพอตั้งซ้ายครับเบคแฮมต่อยได้สองการ์ดครับเพราะฉะนั้น ต่อยเป็นมวยขวาครับต่อยกับมวยซ้าย นี่ครับ สองการ์ดนี้จอชโกรฟไปไม่ถูกเลยครับไม่รู้ว่าแกจะออกซ้ายหรือออกขวาครับสลับการ์ดได้ครับ
โอ้ยเจอฮุกขวา แม่ก็ต้องลุยก็ต้องเข้าเลยครับจอร์จโกรฟ
โอ้ส่วนเบคแฮมนี่ตีหน้ายักษ์เข้าใส่อย่างเดียวเลยครับไม่สนใจอะไรเลยครับ เริ่มผ่อนมาหน่อยครับให้จอร์จโกรฟได้เดินมาบ้าง แข้งขวานี่ยัง หวังผลได้ครับ แม่เตะหลุดแล้วครับ จอร์จโกรฟนึกอะไรไม่ออกครับจอร์จโกรฟครับหวังพึ่งหมัดแล้วครับ
ต่อยไม่โดนครับ
ดูครับเกรงครับเกรงเกรงหมัดซ้ายไว้ครับ
พลิกตำราต่อยเลยครับตอนนี้เบคแฮมครับตามทฤษฎีตาม basic เลยครับ
เนี่ยครับเปลี่ยนมาเป็นมวยขวาแล้วครับเมื่อเปลี่ยนเป็นมวยซ้ายครับโอ้โห
โอ้โห
อันนี้
ลูกนี้แจ็คพอตแตกอีกแล้วครับ
ไม่ใช่บาทาลูกพักแล้วครับ บาทากระแทกพักครับ ถีบครับมอนยันหลักเข้าไปครับ
ช่วงท้ายปลายยกครับ
แม่มีตวัดเตะสองชั้นนี่ครับโอ้โห ได้โอกาสโชว์แล้วครับ
ไม่รู้จะทำยังไงดีครับจอร์จโกรฟ เข้าก็โดนออกก็โดนนอกโดนในโดนโดนหมดนะครับ กระโดดเข่าลอยอัดเข้าไป ต้องดูว่าจะมีทีเด็ดที่ขาดอะไรอีกหรือเปล่านะครับในช่วงสุดท้าย
แม่ โอ้โหท้อหรือยังครับจอช ใส่กันเต็มพิกัดครับ
The red corner!
แล้วก็เป็นเบคแฮมเขาใหญ่อาร์ตทรีรีสอร์ทครับพยัคฆ์สองแผ่นดินครับลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นบุรีรัมย์ครับขวาชัยไปได้ครับ